ในยุคที่เต็มไปด้วยคนชรา ซึ่งมีมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั่วประเทศไทย ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เจอแต่คนชรา นี่ก็คนชรา นั่นก็คนชรา และนี่ก็คนชรา เราลองมองย้อนกลับไปดูว่า คนชราแต่ละคนเขาใช้ชีวิตอยู่กันอย่างไร ซึ่งแน่นอนว่าในยุคนี้จะเต็มไปด้วยนวัตกรรมสมัยใหม่ ซึ่งมีความทันสมัยและให้ความสะดวกสบาย แต่ในบางครั้งนวัตกรรมสมัยใหม่ก็ขัดใจบ้าง เป็นเพราะอะไรนะหรือ ก็เป็นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีหัวใจ หนทางที่จะแก้ไขปัญหานี้ก็คือ ใช้สิ่งที่มีหัวใจมาดูแลหัวใจซึ่งกันและกันและแล้วก็เจอตัวอย่างการดูแลคนชราที่ใช้หัวใจดูแลหัวใจซึ่งกันและกัน หรือ Heart by Heart เยาวชนคนนี้คือชนวนความคิดของเยาวชนไทยที่สามารถสร้างความสุขให้กับคนชราได้ ด้วยวิธีการ Heart by Heart แทนการใช้นวัตกรรมสมัยใหม่ที่ทันสมัยแต่ไม่ทันใจ ซึ่งสามารถทำได้โดย เล่นกับท่าน ซึ่งเป็นการออกกำลังกายที่ส่งเสริมสุขภาพของคนชรา ทำประกันให้ท่านเพื่อให้ท่านได้อุ่นใจและสบายใจ กินกับท่าน ทำตามใจท่าน หรือทำตามใจเราและสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการพูด